ฝากเงินรับดอกเบี้ย 5% ต่อปีมีอยู่จริงนะคะ ใครที่กำลังมองหาช่องทางในการฝากเงินที่ให้ดอกเบี้ยสูงสวนกระแสดอกเบี้ยขาลงในไทยตอนนี้ต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ การฝากเงินในยุคนี้สะดวกสบายขึ้นมากๆ ไม่ได้จำกัดเราเพียงแค่สกุลเงินบาทเท่านั้น แต่ยังมีการฝากเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐหรือว่า USD นะคะที่กำลังเป็นที่นิยมแล้วก็มาแรงมากๆ เราแบ่งเงินบางส่วนของเรามาฝากเป็น USD เก็บเอาไว้ ตรงนี้ได้กระจายความเสี่ยง แล้วก็ได้รับดอกเบี้ยสูงขึ้นแบบชัดเจนค่ะ อย่างบัญชี Dime FCD บัญชีนี้นะคะท่านเองก็ใช้อยู่อันนี้ให้ดอกเบี้ยสูงถึง 5% ต่อปีสำหรับเงินฝาก 3,000 USD แรก หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณไม่เกิน 100,000 บาทนะคะตรงนี้เงื่อนไขไม่ซับซ้อน ฝากถอนได้ตลอดคล้ายกับออมทรัพย์ไม่ต้องรอให้ครบกำหนดท่านเห็นว่าน่าสนใจนะคะก็เลยอยากสรุปมาฝากเพื่อนๆกันค่ะในช่วงบาทแข็งแบบนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่น่าสนใจนะคะสำหรับใครที่อยากจะหาช่องทางอื่นๆในการออมที่ได้ดอกเบี้ยสูงเดี๋ยววันนี้ลองมาศึกษากันเดี๋ยวท่านจะสรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักบัญชี Dime FCD กันแบบสั้นๆก่อนค่ะ Dime คือแอปพลิเคชันการเงินการลงทุนในเครือของธนาคารเกียรตินาคินภัทรที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะบัญชีเงินฝากที่น่าสนใจในแอป Dime จะมี2บัญชีหลักๆนะคะก็คือ1 Dime Save อันนี้จะเป็นบัญชีเงินฝากในสกุลเงินบาทแบบปกติและอีกหนึ่งบัญชีที่วันนี้เราจะมาคุยกันก็คือ Dime FCD บัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศที่น่าสนใจในช่วงบาทแข็งแบบนี้นะคะก็คือการที่เราฝากเงินในสกุลดอลลาร์สหรัฐหรือว่า USD จุดเด่นของบัญชีนี้ก็คือได้ดอกเบี้ยสูงกว่าบัญชีเงินฝากทั่วไปแบบชัดเจนแล้วก็มีความคล่องตัวสูงฝากถอนได้ทุกเมื่อเพราะเป็นบัญชีออมทรัพย์ค่ะสำหรับการฝากเงินนะคะจะเป็นการฝากด้วยสกุล USD แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปแลกเงินเองหรือว่าไม่ต้องเดินทางตรงนี้ทำได้ง่ายๆบนแอปเลยอันดับแรกก็คือเรามีบัญชีที่เป็นเงินบาทไทยนะคะหรือว่า Dime Save เอาไว้ก่อนแล้วก็ใส่เงินเอาไว้นะคะเสร็จแล้วเราอยากจะแลกมาเป็น USD มาฝากเอาไว้ในบัญชี Dime FCD เท่าไหร่เราก็สามารถกดแลกหรือว่ากดซื้อกดฝากได้เลยนะคะตรงนี้ระบบก็จะคำนวณ rate ให้นะคะว่าเราแลกเท่านี้เราจะได้กี่ USD เสร็จแล้วก็จะเข้ามาในบัญชี Dime FCD แบบทันทีไม่มีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมนะคะแต่ว่าจะใช้ rate หรือว่าอัตราการแลกเปลี่ยนตามที่ธนาคารกำหนดค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะถ้าณตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่1 USD เท่ากับ 32.5 นะคะสมมุตินะแล้วเพื่อนๆเนี่ยอยากจะแลกสัก 1,000 USD เพื่อเอาไว้เก็บในบัญชี Dime FCD นะคะเราก็จะต้องใช้เงิน 1,000 คูณกับ 32.5 ก็จะเท่ากับ 32,500 บาทแล้วก็เอาเงินก้อนนี้ใส่เข้าไปในบัญชี Dime Save ที่เป็นสกุลเงินบาทนะคะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะโอนไปจากเงินบาทเนี่ยจะแลกแบบอัตโนมัติไม่ได้มีค่าธรรมเนียมอะไรเพิ่มเติมเพียงแต่ว่าจะต้องดู rate ณตอนนั้นที่เราแลกอัตราการแลกเปลี่ยนเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดทั้งวันนะคะตรงนี้ก็เป็นไปตามตลาดแล้วก็ตามที่ธนาคารกำหนดพอแลกปุ๊บทำรายการได้ง่ายๆด้วยตัวเองเงินตรงนี้ก็จะเข้าไปเป็นสกุล USD อยู่ในบัญชี Dime FCD ทันทีค่ะสำหรับอัตราดอกเบี้ยของบัญชี Dime FCD ก็ตามนี้เลยนะคะแต่จะให้โฟกัสในตารางด้านล่างก็คืออัตราดอกเบี้ยใหม่ตรงนี้เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคม 2568 เป็นต้นไปนะคะตรงนี้จะเปลี่ยนจากเดิมในช่องที่2นะคะในเรื่องของจำนวนเงินการฝากค่ะเรามาโฟกัสกันที่อัตราดอกเบี้ยใหม่กันนะคะตามตารางที่ทานสรุปให้ดูตรงนี้แบบเข้าใจง่ายๆนะคะอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเขาจะคิดเป็นแบบขั้นบันไดในส่วนของ 3,000 USD แรกที่เราฝากเรารับดอกเบี้ย 5% ต่อปีทั้งจำนวนเฉพาะส่วนที่เกิน 3,000 USD แต่ไม่เกิน 30,000 USD เฉพาะส่วนนี้นะคะจะได้รับดอกเบี้ย 4% ต่อปีและถ้าใครฝากเอาไว้เกิน 30,000 USD นะคะเขาคิดเฉพาะส่วนที่เกิน 30,000 USD ขึ้นไปนะคะส่วนที่เกินส่วนนี้จะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.5% ต่อปีค่ะสำหรับการจ่ายดอกเบี้ยของบัญชี Dime FCD นะคะก็จะจ่ายทุก 6 เดือนหรือว่าปีละ 2 ครั้งในทุกวันที่ 30 มิถุนายนและ 31 ธันวาคมของทุกปีและความพิเศษของบัญชีนี้ก็คือเราจะได้เห็นดอกเบี้ยสะสมอัปเดตให้เราดูแบบทุกวันเดี๋ยวทันพาเข้าไปดูตัวอย่างบัญชีของทันเองค่ะและนี่ก็คือบัญชีของทันนะคะช่องดอกเบี้ยสะสมดูได้ตรงนี้เลยตอนนี้ทันได้รับดอกเบี้ยมาแล้วอยู่ที่ 6 USD กว่าๆและในช่องนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะคะถ้าเรายังไม่ได้ถอนเงินตรงนี้ออกนะดอกเบี้ยก็จะเพิ่มขึ้นแล้วพอครบกำหนดในการจ่ายดอกเบี้ยครั้งต่อไปก็คือวันที่ 31 ธันวาคมนะคะพอวันที่ 31 ธันวาคมเขาก็จะโอนดอกเบี้ยนี้เข้ามาในบัญชี Dime FCD เลยก็คือจ่ายดอกเบี้ยเป็นแบบ USD เลยนะคะตรงนี้ยังได้ดอกเบี้ยไม่มากเพราะว่าทันเพิ่งจะแลกมานะคะในช่วงที่บาทแข็งเนี่ยประมาณเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทันก็แลกมา 50,000 บาทสำหรับค่าเงินเนี่ยก็ยังไม่ได้กำไรอะไรเพราะว่าก็ยังแข็งอยู่นะคะต้องรอดูในอนาคตสำหรับขั้นต่ำในการฝากและการเปิดบัญชีนะคะตรงนี้ไม่มีหมายถึงว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเปิดบัญชี Dime FCD ทิ้งเอาไว้ก่อนก็ได้แล้วช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าค่าเงินโอเคเราอยากจะฝากเข้าไปแล้วก็ค่อยกดแลกเข้าไปไม่มีขั้นต่ำนะคะจะฝากเข้าไปตอนไหนก็ได้แล้วตอนไหนที่เราอยากจะถอนเราก็สามารถถอนออกมาได้ทุกเมื่อค่ะพูดให้เข้าใจง่ายๆนะคะบัญชีนี้ก็คือบัญชีออมทรัพย์แต่เป็นออมทรัพย์ในรูปแบบของสกุล USD เท่านั้นเองนะคะตรงนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะกดถอนเราก็ดูอัตราแลกเปลี่ยนในฝั่งถอนณวันนั้นนะคะแล้วตรงนี้พอเรากดถอนออกมาสมมติอยากจะถอน 500 USD ก็ยึดอัตราแลกเปลี่ยนที่ธนาคารกำหนดณตอนนั้นแล้วเงิน USD ก็จะถูกแปลงมานะคะเป็นเงินบาทไทยเข้ามาในบัญชี Dime Save นะคะตรงนี้เราก็สามารถนำเงินบาทไทยไปใช้สอยต่อได้เลยค่ะใครที่สนใจนะคะถ้าเป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยอายุ 20 ปีขึ้นไปสามารถเปิดบัญชีแล้วก็ฝากเงินได้เลยค่ะช่องทางในการเปิดบัญชีและการฝากเงินก็ง่ายๆผ่านแอป dime ได้เลยนะคะนี่แอป dime หน้าตาเป็นแบบนี้พอเข้าไปแล้วเพื่อนๆก็ไปเปิดบัญชี Dime Save ที่เป็นสกุลเงินบาทไทยแล้วก็เปิดบัญชี Dime FCD และตรงนี้เราจะได้เอาไว้แลกเปลี่ยนเงินนะคะเวลาเราจะแลกจากเงินบาทมาเป็น USD หรือว่าพอ USD ถอนกลับเป็นบาทก็ตรงนี้ง่ายๆด้วยตัวเองหรือยังไงรายละเอียดส่วนนี้ท่านจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปค่ะแต่ก่อนที่เราจะตัดสินใจฝากเงินที่ไม่ใช่สกุลเงินบาทนะคะไม่ว่าจะเป็นสกุล USD หรือว่าสกุลเงินต่างประเทศอื่นๆ เพื่อนๆจะต้องเข้าใจในเรื่องของความเสี่ยงจากอัตราการแลกเปลี่ยนด้วย เพราะว่าค่าเงินเนี่ยมีความผันผวน แม้ว่าจะไม่ได้ผันผวนมากเท่ากับหุ้นหรืออะไรก็ตาม แต่ก็มีความผันผวนนะคะ ตรงนี้ทำให้เราสามารถกำไรก็ได้ หรืออาจจะขาดทุนก็ได้นะ ทางออกก็คือศึกษาแล้วก็ประเมินความเสี่ยงให้เหมาะสมกับตัวเอง ไม่เอาเงินทั้งหมดมา all in กับสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่ง เขาเรียกว่าแบ่งบางส่วนมาในช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมแล้วกันนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมทันจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่าง วันนี้ไปแล้วนะคะ ใครชื่นชอบคลิปในวันนี้ที่ทันทำสรุปแบบเข้าใจง่ายๆ ทันฝากช่วยกันกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปได้ แล้วก็ฝากไปตามทันใน TikTok ด้วยนะคะ ตอนนี้ทันมี TikTok แล้วก็ไปติดตามเป็นเพื่อนกันไว้ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย